เพราะเราเชื่อว่าเราต่างคนต่างสำคัญไม่แพ้กัน เราไม่เห็นจะต้องเลือกเลยเวลาเราจะให้คุณค่าใครว่าเธอหรือฉัน เราแชร์กันได้ ฉันก็รู้สึกถึงคุณค่าของฉันนะ และฉันก็รู้ด้วยเหมือนกันว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มีคุณค่าแล้วก็มีความต้องการ แล้วก็มีที่มาของความเป็นตัวเองที่มีนัยสำคัญเหมือนกัน มันจะได้กันให้ว่าถ้าสมมติเราเห็นคุณค่าของเรามากกว่าคนอื่นเขา เราก็ไม่เห็นเลยว่าคนอื่นเขาก็มีแหมเขาก็มีความต้องการมีวิถีชีวิตที่มันปั้นเข้ามาเหมือนกัน บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราเก๋ากว่าเจ๋งกว่าสูงกว่า แล้วเราก็ไปกดทับเขา แล้วก็ไปคิดแทนเขาไปทำแบบนี้สิแบบ แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เขาก็มีความต้องการของเขาเหมือนกันนะ เราเอาความต้องการเราไปครอบเขาจะดีเหรอ
อืม
ไม่น่าจะดี เพราะว่าความต้องการเขามันก็เป็นของขวัญอันล้ำค่าของชีวิตเขา เขาควรจะได้ยินมัน เราก็ต้องแบบไม่เอาพื้นที่ความต้องการเราไปครอบเขา แต่ว่าใครจะมาเอาความต้องการเราไปจากเราหรือเอาสิ่งที่เราหวงแหนของเราออกไป ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าของเราก็สำคัญ
เรารักตัวเองอืม